เธอจืด
อืม นี่เขาจืดเหรอกับเธอนี่เขาจืดเหรอขวาขวาขวาหันหันซ้าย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 เอาหันขวาแล้วเอาซ้ายซ้ายหันหลังหันหลังมาน่ะหันหลังมาน่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละเออสามร้อยอ่ะสามร้อยอ่ะเออนั่นแหละ สามร้อยแหละสู้ๆเธอพาทีมสู่ความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองมั่งมีสีสุข
ติดนิสัยมาจากใครวะแบบลุยๆเนี่ย
ติดมาจากใครไปเลยเธอเชื่อเขาไปเลยเธอเชื่อเขาเธอไปเลยเธอเฮ้าเฮ้าหลินนะยังรู้จักดูเชิงแต่เขานี่คือแบบวิ่งไปไม่ดูเลือดไม่ดูอะไรเลยวิ่งวิ่งไปตายอ่ะ <laughs> เล่นไม่ดูเลือดอ่ะเอ้ยตรงนี้เหมือนคุ้นๆอ่ะเหมือนเหมือนรอบมาตายรอบก่อนเลยอ่ะตายแบบอนาถอนาถไปยิงเขาตอนแรกก็ยิงเอายิงเอาสักพักโดนยิงโดนยิงนู้นอยู่ไกลๆตายตรงนี้แหละจับตายพี่ต้องขับรถวิ่งหาคน
เมื่อเรา
ไปบอยไป
มาเออ
โอ้ยห้าวห้าวได้อีกไปไปไปสองคนรถอย่างเท่แล้วทำไมพี่บอยต้องคุกเข่าไปอย่างนั้นขำรถคันนี้ตรงหนึ่งนะตรงที่ว่าแบบเวลานั่งอ่ะเดี๋ยวก็คุกเข่าเดี๋ยวก็หันหลัง
ครับ
เดี๋ยวก็หันหน้าเอ้ยระวังหินระวังหิน
เฮ้ยขวามือรถคน
เอาดีๆขวามือมีรถหรือมีคน
คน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  เออ
ไหนอะ
จอดแล้วจอดแล้วจอดแล้วมันน่าจะเห็นเราแล้ว
<laughs> ยังไงนี่ยังไงนี่เดี๋ยวลงรถด้วยนะต้องลงรถด้วยนะอันนี้ถ้ำอะไร
เราพาไปถ้ำดีกว่า
ถ้ำอะไรอ่ะ
ไปไหนวะไปไหนเนี่ย
เออพี่บอยเกมนี้ไม่มีสลามนะพี่เฮ้ยทำไมถ้ำของเยอะอย่างเงี้ยเราไม่คิดจะเข้าเลยเนาะหลินเหลือสิบหกคนเอาว่ะเฮ้ยพาทีมสู่ความรุ่งเรืองเธอหาทางออกได้ปะนะ ตอนนี้ก็ดูคุณสายมิตรไปก่อนช่วยทำมาหากิน
มีรถแถวเราอะแต่ผมไม่เห็นตัว
ซ้ายมือซ้ายมือบนเขาซ้ายมือ ไปอุโมงค์ไปอุโมงค์เธอ ซ้ายมือไปอุโมงค์ เออ สองสี่ศูนย์นะเธอดูดีๆซ้ายมือนะดูดีๆนะนั่นไงตัวมันยืนอยู่นั่นน่ะ
ก็ชอบที่สาวลำวงอยู่
ส่งพีพี ชอบไหม
ชอบชอบเสือ
เอาแล้วเขาควรทำไงอ่ะเขาเขินเขาเขินเป็นนะเนี่ยเขาทำไงดีอ่ะเขาเขาเขา เขาสมองกลับแล้วช่วยด้วยแอดมินช่วยด้วยเธอเขาก็เขินเป็นนะพี่บอยกดแม่ เพื่อนก็ได้ทำการประมาณว่าปัดกูขอร้องนะอะไรหรอคือมึงเปลี่ยนทรงผมเถอะ คือปัดพูดเลยนะทุกคนว่าปัดจะไม่เปลี่ยนปัดจะขัดใจเพื่อนปัดให้มันตายคาที่อยู่ตรงนี้เลยทุกคน <laughs> รู้สึกเป็นสยิวสยิวกับลายเครื่องบินยังไงไม่รู้ว่ะน่าจะ skin อ่ะเป็นสีดำๆทองทองแล้วมันเป็นลายลายยึกยืยยึกยืยยังไงไม่รู้
หล่อที่ยังเหมือนเดิม
สงสัยพี่บอยยังน่าจะแบบไม่ได้โหลดอะไรแบบนี้หรือเปล่า
หลินหลินพาลงไหนเนี่ยมีเป็นภูเขาเนี่ย อ๋อเราข้าม
หลินติดใจตรงเนี้ย
คือหลินเข้าใจป่ะว่านี่มันมากันหลายคนหลินอะไรเนี่ยถ้ำมันใหญ่เออใหญ่ได้อีกมาใหญ่ก็ใหญ่
ไม่
ไหนวะหลิน เอออะไรนี่ตี้
ยัง
ทีมงานคุณภาพนะเนี่ยเออห่วยชุดอะไรวะนี่หลงทางซะแล้วโอ้พี่ปัดหลงทางยังไงพี่ก็เอาตัวรอดได้แต่ถ้าพี่หลงรักพี่เต้ยพี่ออกไม่ได้ถ้ามันมีทางออกพี่ก็ไม่ออกหรอกนั่นล่ะ มาเอายากับปัดมา
สรุปเธอกับเราเป็นหน่วย support อะไรไง
เขาขอลูกห้าหน่อยดิ
บ้ามันจะเหนื่อยไหมเธอ
อะไรนะเธอเธอพูดใหม่สิ
ลูกตอมไปเพิ่ม
เธอจะเอาลูกห้าไม่ใช่
โอ้ยเธอก็เราสองคนถ้ามีลูกห้าคนก็ช่วยกันเลี้ยงไงเธอไหวปะล่ะวิ่งไปอ้วกแป๊บน้องบอกคือถ้ามีลูกกับเต้ยอ่ะห้าคนปัดก็เลี้ยงไหวนั่งมองหน้าลูกไปก็เหมือนมองหน้าเธอแหละเพราะลูกเรายังไงก็ต้องหน้าเหมือนเราอยู่แล้วรูปในเฟซพี่เต้ยหล่อเกินนี่ เป็นไงเธอรูปในเฟซพี่เต้ยหล่อเกินแต่พี่ปัดนี่คือขี้เหร่ใช่ไหมไม่เห็นชมเลยเมื่อวานนี้โถ่เอ้ยบอกว่าไกลๆมีคน
เอาไปแล้ว
สรุปมันอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้ไอ้ตัวเมื่อกี้มันล้มลงมันไปอยู่ตรงไหน
หาจุด mark หน่อยไม่รู้จะไปไหนเนี่ย mark แค่จุดหนึ่ง
เนี่ย เอาที่เขา mark อะวิ่งไปเรื่อยๆอะ
อย่าเพิ่งตามพี่เด้อพี่หาบ้าน หาโคกหาลูกปืน หาปืน
เยี่ยม
มีรถมามีรถมา
รถไหน
ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
มัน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 เป็นที่โล่งอะ หลังต้นไม้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วข้างหลัง
โอ้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย ไม่ทันแล้วสู้สู้ สู้สู้
มันมีตะโคกหรือไม่มีตะโคก
สู้สู้ๆนะเธอเธอทำมาหากินช่วยกันไม่มีปืนซูมเหรอเขาว่ามันต้องขี่รถมาหาเราแน่ๆเลย
ต่อ ขี่รถก็ดี
เธอระวังนะมันขับรถมาปะน่ะ อยู่ไหนอะอยู่นั่นไงมันขับ
ยิงไหนเนี่ย
หลินบอกว่ามาตรงนี้เรารู้สึกอนาถทุกทีมึง airdrop ว่ะ ไปดิไปดิมึงไปดิ
ไปดิดินเอาเลยเก็บไว้ตรง
ไปดิเอาดิไปเร็วไปเก็บ airdrop ไปเก็บ airdrop เร็วกูบอกว่าไปเก็บ airdrop
เก็บไว้ตอนนี้เอาดิเก็บไว้ตอน
จริง เฮ้ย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 
โดนแล้ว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 แล้วเห็นตัวยัง
ยังไม่เห็นตัว
เสียเปรียบเรายังไม่เห็นตัวมันมันเห็นตัวเราแล้วอะ
ใช่ อยู่ข้างหลังปะวะ
เอาแว้
หลินเห็นได้ไงอ่ะปัดยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เอาเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
ช้าเลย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 
เอ้ยอะไรเนี่ยเร็วๆเร็วๆเข้าไปเร็วๆเข้าไปเร็วๆหลินเข้าไปเร็วๆ เร็วๆสิ
โอ้ย
เข้าไปเร็วๆสิเอาอยู่ข้างบนมีตัวหนึ่งอะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเฮ้ยมันคานเข่าอยู่
ยิงรถไปก่อนยิงรถไปก่อน
ยิงยิงล่อมันก่อนล่อมันก่อนล่อให้มันแบบเฮ้ยมันโผล่มาแล้วอะไรเงี้ย เร็วๆสิก็บอกให้ยิงไง มันอยู่ชั้นสองไงก็โอ้โหอะไรเนี่ยหัวร้อนเลยนะเนี่ย ไลฟ์โค้ดนะเนี่ยไลฟ์โค้ดนะเนี่ย โผล่หัวมายิงหัวมันเออ
โอ้ยว่าโดนหัวว่ะ
เออเอาว่ะเอาว่ะยังไงยังไงบอกเลยเป็นยังไงนี่นี่เออ
ชาร์จเลยชาร์จเลย
ไปซี่ไปซี่เข้าไปซี่เอาเปลืองกระสุนเนี่ยบอกไม่มีกระสุนยังไงเนี่ยเอายังไงเนี่ยเอาเอาเอายังไงเนี่ย บอกไม่มีกระสุนเนี่ยเข้าไปซี่ก็บอกว่าให้เข้าไปซี่เข้าไปเดี๋ยวนี้ไงนี่โค้ชบอก เชื่อฟังด้วยฮัลโหลยูโนโอเคยังไงฮะยังไง
ทีมทีมเล่นน้อยคอยนาน
เออไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วยิงก็ตกแต่เออยังไงเนี่ยยิงเข้าไปยิงเข้าไปมั่วๆแล้วยิงเข้าไป airdrop ก็ไม่รู้จักไปเก็บ เนี่ยมันคานออกมาแล้วยิงมันยิงเออเดี๋ยวเพื่อนมันก็มาอีกใส่วะ
เมื่อกี้เนี่ยเสียงกระจกมันโดดกระจก
นั่นไงอยู่ข้างหลังหลินว่าแล้ว
อืม
เร็วหลินเร็วๆเข้าบ้านไปหลบก่อนเร็วๆออกมาปูหัวมามาเร็วๆหลินรีบตายเร็วๆรีบตายหลิน เออมันติด top แล้วมันติด top สิบแล้วนี่มึงรีบไปตายเร็วๆยิงมันหัวมันโผล่นะมึงเห็นไหมน่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไอตัวหลังอยู่ไหนมึงโอ้ยได้นั่นนั่นยิงมันยิงมันซูมไปยิงมันเออใส่เออยิงมันมึงโผล่หัวออกไปเยอะๆโผล่เยอะๆโผล่ให้มันยิงหัวมึงเยอะๆเออมึงเป็นไงเอ้ยเพื่อนกูเพื่อนกู เอ้ยนี่ <laughs> เป็นไงเป็นไงโคตรเท่
เอาว่ะเด็กหลังบอกว่ะ
เป็นไง <laughs> ไม่หลับรอพี่ลง stream เดี๋ยวไปดูสาว stream ในเฟซอีกโอ้โห เยี่ยมมากน้องเยี่ยม
อันนี้ใครเฟิร์ส
ใช่เฟิร์สบอกจะไม่นอน
ไปเฟิร์สไปกับ
อะไรนะพูดใหม่ดิ
ไปเฟิร์สเลิก stream เสร็จแล้วนอน
มันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะคันๆหัว พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
บอกว่าเฟิร์สเลิก stream เสร็จแล้วนอนกันอะไรอย่างงี้
โอ้เหรอ โอ้เหรอเด็กอนุบาลมานั่งฟังมันยังถามเลยว่าพี่พูดว่าอะไรนะหนูฟังไม่เข้าใจถ้าวันไหนไปส่งดาวในเฟซเฮ้อไปส่งดาวด้วยเลยปะล่ะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเออส่งได้ ส่งเยอะๆเลยไปปะเธอ
อะไรเขาไม่ได้บอกว่าจะไปซะหน่อย
ก็เธอบอกเธอจะไปนอนไม่ใช่หรอ
เออเขาจะไปนอนหลัง stream
เออให้มันนอนคืนเนี้ยเดี๋ยวจะให้อยู่คาดิสไม่ต้องไปไหนเลยอยู่มันอย่างเงี้ยแหละนอนหลับไปจนตื่นเช้าเนอะ
ใจแหละ
ไม่ได้ใจร้ายคิดว่าจะดีที่สุดแล้วมีอยู่คนเดียวผิดอะไรสวัสดีค่ะสวัสดีคนดูที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะสวัสดีจ้าพี่เต้ยไปดู stream สาวด้วยผมเปล่าๆเดี๋ยวพาไปเออ
พี่ไม่ไปหรอกพี่เป็นคนดี
อืม เออเออเปิดหน้ามาแล้วหนึ่งมีใครจะเปิดหน้าไปอีกไหมพี่บอยไปไหมพี่บอยสากกระเบือที่บ้านมันไม่ได้มีไว้แค่ตำบักหุ่งเด้อบอกไว้ก่อน
เดินหลังไม่หลังไม่
เนี่ยมีเฟิร์สหลังไมค์ด้วยทุกคนเฟิร์สหลังไมค์ <laughs> ฉายาได้ฉายาแอดมินบอกเฟิร์สหลังไมค์ <laughs> รอนานหรือเปล่าไปรู้สึกหัวร้อนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยรู้สึกแปลกๆว่ะรู้สึกห้องมันหานานยังไงก็ไม่รู้มันเป็นยังไงวะห้องเนี่ยเมื่อวานมันเล่นยังไม่ขนาดนี้เลย
อันนี้ ยังมีห้องใช่ไหม
ทำไมเนี่ยทำไมห้องมันอะไรหานานอะไรขนาดเนี้ยฮะจะเล่นนะเนี่ยจะเล่นนะเนี่ย
บราวนี่ใครทำไมมันอร่อยจังเลย
บราวนี่ของใครบราวนี่เนี่ยกำลังกินหรือกำลังทำอะไรอยู่กินหรือดมหรือทำอะไรหรือนั่งมองเสียใจพี่เต้ยไม่รับแอดเดี๋ยวผมแชร์ลิงก์ไปให้เออเออเออเปิดหน้ามาแล้วอีกหนึ่ง
พี่ออกไปรับเลย
โอ้โห เดี๋ยวผมแชร์ลิงก์ไปให้เดี๋ยวพี่ออกไปรับเลยเออเจอห้องแล้วกว่าจะเจอห้องรู้สึกอยากโดนยิงรู้สึกอยากไปโดนยิงอยากจะไปยิงคันไม้คันมืออืมเอาเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกก็แค่แบบ stream เกมแหละเดี๋ยวลงไลฟ์ไปก็คงนอนหลับไม่รู้เรื่องแล้วหลับก็ไม่รู้อะไรแล้วเออแชร์ลิงก์แชร์เลยแชร์เยอะๆเออสวยสวยนะพี่เต้ยสวยนะพี่เต้ยเออสวยสวย สวยสวยสวยเออสวย
เฟิร์สยาสิพี่มีที่ปักคนเดียว
สวยแบ่งแบ่งกันดูเนาะพี่เต้ยเออจ้าเยี่ยมเย่ทำไมมันมันบินช้าจังเลยเนี่ยฮะมันบินช้ามากเลยเนี่ยลงอยากจะลงเร็วๆเนี่ยอยากยิงคนรู้สึกว่าเกมที่มันผ่านมาไม่ค่อยได้เล่นรู้สึกอยากเล่นคันไม้คันมืออยากโดนยิงเข้าหัวเข้าหัวเฮ้ยเป็นสันๆเป็นสันๆใช่ไหมลินอารมณ์เสียอะไรพี่ไม่ได้อารมณ์เสียคือพี่ต้องอารมณ์เสียอะไรพี่ไม่ได้เป็นอะไรเลยพี่ยังโอเคพี่สบายมาก เนี่ยเห็นไหมทางเอ็นมีคนตีหนึ่งพี่เต้ยอย่าไปกลัวพี่ปัดพี่ไม่ได้น่ากลัวให้ให้ให้เต้ยต้องมากลัวพี่พี่ไม่ได้เคยเป็นคนอย่างนั้นพี่เป็นคนน่ารัก
เฟิร์สเดี๋ยวมั่วใครกลัวมั่วหรือเปล่า
นี่เป็นไงเป็นไงต้องเป็นพ่อบ้านใจกล้าไอ้พวกพ่อบ้านใจกล้านี่พี่จำได้ว่าไม่ได้เข้าบ้านหลายคนแล้วนะมีใครตายใครเป็นอะไรยังไงที่ไหนยังไง
อืม ไปซะไปซะ
คลิปจบแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ และชอบผลงานของ Lukpad อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Lukpad ด้วยนะคะ ความสนุกจบแล้ว ถ้าอยากมันต่อสามารถรับชมคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้ได้จาก playlist ที่กำลังจะขึ้นไปเลยอ้ออย่าลืมกด subscribe ตรงกลางด้วยนะสำหรับผู้ชมท่านไหนที่ต้องการ donate สามารถอ่านรายละเอียดใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย